จาก ยี่สิบห้า ขยับมา ยี่สิบหก สิงหาก็คือเมื่อวาน ในแวดวงตำรวจเขาพูดว่ามันได้เกิดไฟบังคับ โจ้ต้องมอบตัว
ใช่ค่ะ
โจ้ต้องมอบตัว
อืม
โจ้ต้องมอบตัว
อืม
เบื้องหลังใครจะพูดอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ในแวดวงตำรวจเขาพูดกันสนั่นหวั่นไหว
ตั้งแต่วันนั้นละ
มันได้เกิดไฟบังคับ โจ้ต้องมอบตัว
และก็จริงดังว่า
แล้วก็จึงดังว่า
ยี่สิบหก สิงหาคม โจ้ก็ได้มอบตัวจริงๆ แต่มีการติดต่อตั้งแต่คืนวันที่
โอเค
ยี่สิบห้า แล้วล่ะ
โอเค แต่ว่ากันที่จริงนะ
อืม อืม
ว่ากันที่จริงนะ ว่ากันที่จริงนะ
ค่ะ
ชุดไล่ล่าประกอบด้วยสามชุดด้วยกัน
ใช่
ตั้งโดยผบ.ปัตก็เริ่มจับสัญญาณของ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 โจ้ได้แล้วล่ะ
อืม
เอ่อตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะ
พอจะรู้เราเรา อืม
ก็คือก่อนหน้าที่คำสั่งปลดออกจากจิตอาสาจะออกหนึ่งวัน
ค่ะ
คือวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชุดไล่ล่าซึ่งมีอยู่สามทีมเริ่มจับสัญญาณได้แล้ว
อืม
อยากจะให้ตั้งข้อสังเกตนะชุดไล่ล่าประกอบด้วยชุดไหน ชุดที่หนึ่งเลยนะชุด A ทีม
ค่ะ อืม
A
อืม
หัวหน้าทีม A ไล่ล่าโจ้ไม่ใช่ใครที่ไหนพลตำรวจตรี จิรภพภูริเดช
อ่า
รองก้อง
รองกล้อง รองกล้อง
รองก้องรองผู้บัญชาการตำรวจตำรวจสอบสวนกลาง
อืม ใช่ค่ะ
ว่าที่ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในวันที่หนึ่งตุลาคม
รอบเนี้ยรอบเนี้ย รอบเนี้ยรอบเนี้ย
รอบนี้ได้ขึ้นผู้บัญชาการ
ใช่แล้ว
ทีม A หัวหน้าทีมก็คือ รองก้องจิรภพภูริเดช
ค่ะ
เป็นใครผมไม่ต้องเขย่าขวดนะ ทีม B
อืม
หัวหน้าชุดก็คือผู้การนพสิน พูลสวัสดิ์
ค่ะ
มือสืบระดับครูสืบ
โอ้
ที่ผบ.ปัต
มือหนึ่งมือหนึ่ง
เชื่อมือเชื่อใจ
ค่ะ
และหนึ่งตุลาคมปีนี้ผบ.ปัตก็หยิบฉวยมาวางไว้อยู่ข้างๆตัว พลตำรวจตรีสำราญนวลมาว่าที่ผบชนคนใหม่
ค่ะ
โยกจากสืบเจ็ดมาเป็นสืบนครบาล
มือระดับปรมาจารย์
นะโอเค
อืม
ชุดที่สามไม่ต้องพูดถึงก็ได้โอเคเอาเป็นว่าย่อเรื่องก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
อืม ค่ะ
ชุดไล่ล่าเริ่มจับสัญญาณ เริ่มจับสัญญาณของของของโจ้ได้แล้วไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ
ของโจ้ รู้ติดตามเกาะติดอยู่ เชิญค่ะ
ดูให้ดีนะ เห็นที่ชี้ลูกศรไหมฮะ
อืม
เห็นรถคันที่มีลูกศรชี้ไหมครับ
สีเข้ม อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ชุดไล่ล่านี่สุดยอดเลย
เขารู้หมด
แกะจนกระทั่งรู้ว่าก็ยังอยู่ในประเทศ
แล้วรถคันไหน
แกะ จนกระทั่งรู้ว่าซุกปีกใคร
แล้วไปไหนบ้าง
แกะจนกระทั่งรู้ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เตลิดจากกรุงเทพไปที่ชลบุรี
อืม ชลบุรี
ถ้าไปที่ชลบุรีก็อยู่ในความคาดหมายได้
ค่ะ
นั่นก็คือยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ค่ะ
รู้ตลอดเส้นทางเลยนะใช้เส้นทางไหนมุ่งหน้าสู่ชลบุรีเห็นคลิปนี้ไหม
จากกรุงเทพใช่ไหม
จากกรุงเทพ
ออกจากกรุงเทพไม่ได้ไปที่ไหนไกลนะ ออกจากกรุงเทพแบงคอกไปชลบุรี
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ เมื่อหลุดไปถึงชลบุรีทำไมไม่ลงทะเลเออ
รอจังหวะปะอืม
ไม่ได้รอจังหวะ
<laughs> เออทำไมอ่ะเออทำไมไม่ลงทะเล
ข้อมูลใหม่ จากกรุงเทพเตลิดเข้าชลบุรีวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะ
ยี่สิบสี่สิงหาคมใช่
ขยับมาวันที่ยี่สิบห้า มีข้อมูลใหม่ที่โจ้จะต้องคิดหนักมาก
อืม
คิดหนักจริงๆในที่สุดวันที่ยี่สิบหกก็ตัดสินใจ
ค่ะ
ต่อสายไปคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็คือพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกะ
ค่ะ เอกรัฐ ลิ้มสังกะใช่ค่ะ
ทำไมเลือกฮอตไลน์ไปที่
อืม
ท่านรองเอกลักษณ์ลิ้มสังกะ
ค่ะ
แก๊งบิ๊กไบค์แก๊งเดียวกันเป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคอเดียวกัน
อืม
แก๊งบิ๊กไบค์แก๊งเดียวกัน
ค่ะ
เขาผูกพันกันแล้วมีอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะ
อ๋อ ต่อสายคุยกันได้
สองคนเนี้ย มีอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะ
อืม
ในที่สุดนะปฏิบัติการมอบตัว ก็กระทำผ่าน รองเอกลักษณ์ไปฟังรองเอกลักษณ์เล่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เล่าช็อตนั้น อืม
นาทีที่โจ้บอกว่าอยากฆ่าตัวตาย
เออ แล้วติดต่อ
และในที่สุดโจ้ก็ตัดสินใจจะมอบตัวแต่ขอมอบตัวผ่านรองเอกลักษณ์ไปฟัง
เชิญค่ะ
ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
โทษอีกทีนะฮะตอนที่โจ้โทรหารองเอกรักษ์ก็คือ
ห้าทุ่มวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม แล้วนัดหมายกันว่าวันรุ่งขึ้นคือ ยี่สิบหก อ่ะ สี่โมงเย็นน่ะ ให้มารอรับที่หน้าสภ.แสนสุข
ครับ
อืม
จากนั้นก็นำตัวเข้า
กองปราบ
กองปราบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดการถลงคงแถลงข่าวอะไรกันประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้สิ ไฟบังคับ โจ้ต้องมอบตัวต้องมอบตัว
เท่านั้น อืม
เท่านั้น
อืม
ผู้ใหญ่ที่เคย ให้ที่พักพิง ต้องถอย
อืม
ต้องถอยไม่ถอยไม่ได้
มาเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ก็ต้องถอยอ่ะอืม
ไม่ถอยไม่ได้ไม่ถอยไม่ได้